สวัสดีครับบ้านรักเกษตรนะครับ วิธีขอไฟฟ้าฟรีสำหรับใช้ในไร่นาต้องทำอย่างไร ท่านผู้ชมครับ รู้หรือไม่ว่าท่านที่มีสวนหรือทำอาชีพเกษตรกร สามารถขอไฟฟ้าได้ฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย โดยเจ้าตัวไฟฟ้านี้เรียกกันว่าไฟเกษตร โดยมันจะทำหน้าที่ใช้สำหรับในสวนของเกษตรกรเพื่อทำเกษตร เช่น เติมน้ำ สูบน้ำ ใช้ในระบบแสงสว่าง รายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามในบ้านรักเกษตร episode นี้กันเลยครับผมไฟเกษตรคืออะไร ไฟเกษตรคือการนำไฟฟ้ามาใช้ภายในสวนของเกษตรกร เช่น ในการสูบน้ำ ในระบบแสงสว่าง เช่นหลอดไฟต่างๆนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับ หลักเกณฑ์ในการขอเข้าร่วมโครงการขอไฟเกษตรจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีดังต่อไปนี้นะครับ หลักเกณฑ์ข้อแรกนะครับ ต้องได้รับการรับรองจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานราชการเพื่อยืนยันตัวตนว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ห่วงห้ามของทางราชการ ซึ่งก็คือพื้นที่ที่เราต้องการขอไฟเกษตรนะครับ ไม่อยู่ในพื้นที่ห่วงห้ามของทางราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นป่าสงวนหรือพื้นที่ใดๆที่เป็นพื้นที่ห่วงห้ามนะครับ มาถึงหลักเกณฑ์ข้อที่สองนะครับ ก็คือต้องมีเส้นทางสาธารณะที่รถยนต์สามารถวิ่งผ่านได้อย่างสะดวกนะครับ มาถึงข้อสามนะครับ นั่นก็คือสามารถดำเนินการก่อสร้างระบบจำหน่ายโดยวิธีปักเสาพาดสายไฟเข้าถึงจุดที่ขอไฟฟ้าได้ พูดง่ายๆก็คือสามารถปักเสาไฟเพื่อพาดสายไฟหรือเดินสายไฟได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ได้รับการรับรองจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานราชการเพื่อยืนยันขนาดของพื้นที่และชนิดของกิจกรรมการผลิตทางการเกษตรที่ต้องการใช้ไฟฟ้า หรือเรียกง่ายๆว่าใบรับรองเกษตรกรนั่นเองนะครับ ซึ่งจะระบุชัดเจนว่าเราจะทำเกษตรแนวไหนนะครับ ข้อที่ห้านะครับ เนื่องจากน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการทำเกษตรนะครับ นั่นต้องระบุแหล่งน้ำที่จะใช้ในการเกษตรด้วยนะครับ เช่น คลองสาธารณะ คลองชลประทาน หรือแหล่งน้ำใต้ดินนะครับ หรืออาจจะเป็นสระที่ขุดเองก็ได้นะครับ มาถึงข้อที่หกนะครับ นั่นก็คือต้องมีเอกสารหลักฐานสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายของพื้นที่ทำการเกษตรนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเอกสารสิทธิ์ในที่ดินนะครับ แต่ต้องไม่ใช่ที่ดินโดยถือครองโดยเอกชนรายใหญ่นะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ เป็นเกษตรกรรายย่อยที่ขอมิเตอร์ขนาดไม่เกิน สิบห้า แอมป์ต่อหนึ่งรายนะครับ มาถึงข้อที่แปดนะครับ ต้องสามารถออกใบแจ้งหนี้ค่ากระแสไฟฟ้ามิเตอร์เครื่องที่สอง โดยจะแจ้งเก็บเงินไปยังมิเตอร์เครื่องที่หนึ่งนะครับ มิเตอร์เครื่องที่สองหมายถึงเครื่องใหม่นะครับ ที่ใช้ในพื้นที่การเกษตรนะครับ ส่วนมิเตอร์เครื่องที่หนึ่งหมายถึงเครื่องเก่านะครับ หมายถึงเครื่องที่อาจจะอยู่ที่บ้านนะครับ ที่ขอไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ดังนั้นทั้งสองมิเตอร์ต้องอยู่ในเขตพื้นที่ไฟฟ้าเดียวกันนะครับ มาถึงเกณฑ์สุดท้ายนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขยายเขตต่อรายนะครับ เฉลี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่ง พี อี เอ หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการขยายเขตนะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง เอกสารที่ต้องเตรียมสำหรับขอไฟเกษตรนะครับ หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้าน สอง สำเนาโฉนดที่ดิน สาม สำเนาบัตรประชาชน สี่ ใบรับรองจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานราชการนะครับ ขั้นตอนในการขอไฟเกษตร การขอไฟฟ้ามาลงที่สวนเรานั้น สิ่งที่จำเป็นคือหากสวนอยู่ติดบ้านเรา เราก็แค่ถ่ายรูปที่พักห้องน้ำ จากนั้นแจ้งอนามัยในพื้นที่ให้มาตรวจพร้อมเซ็นกำกับ จากนั้นนำเอกสารไปยื่นให้กับผู้ใหญ่บ้านหรือผู้รับผิดชอบในการขอบ้านเลขที่ต่อ หลังจากที่ได้ใบรับรองจากผู้ใหญ่บ้านแล้วให้ยื่นกับอำเภอเพื่อลงขอสำเนาทะเบียนบ้าน ตอนนี้เท่ากับว่าเรามีสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้ว แต่หากสวนหรือไร่นาอยู่ไกลจากตัวบ้าน สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องสร้างเพิงพักหรือที่พักให้ดูมั่นคง พร้อมกับห้องน้ำ เพราะว่าการมีห้องน้ำเปรียบเสมือนการที่เรามาอยู่ถาวร ฉะนั้นแล้วห้องน้ำจึงมีความจำเป็นมากในเป็นหลักฐานในการขอบ้านเลขที่ หลังจากนั้นนะครับ ให้เตรียมเอกสารได้แก่ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดที่ดิน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ยื่นให้กับองค์การส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพื้นที่นั้นๆ เช่น อบต.หรือเทศบาล เจ้าที่ก็จะให้กรอกเอกสารเพื่อรับรองโดยแนบสำเนาทะเบียนบ้านของเรา หลังจากที่ยื่นเรื่องที่องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นเสร็จแล้วนะครับ ให้นำเอกสารไปยื่นที่กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในอำเภอของเรานะครับ แล้วกรอกเอกสารให้เรียบร้อย ซึ่งเป็นการยื่นเรื่องไว้รอ และอย่าลืมถามความเป็นไปได้ในการขอใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ด้วยนะครับ แนะนำให้รวมกลุ่มกันตั้งแต่สามหลังขึ้นไปนะครับ เพราะจะมีน้ำหนักมากนะครับ ข้อควรรู้อีกอย่างนะครับ การขอไฟเกษตรนั้นต้องดูแนวโน้มในพื้นที่ด้วยว่าจะมีไฟฟ้าเข้ามาด้วยหรือไม่ และมีบ้านอยู่ในโซนเดียวกันตั้งแต่สามหลังขึ้นไป แต่หากเป็นบ้านหลังเดียว ก็สามารถขอเป็นไฟฟ้าพิเศษได้ แต่ราคาจะสูงกว่านะครับ ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามบ้านรักเกษตรสำหรับ episode นี้นะครับ ไฟเกษตรนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากบ้านรักเกษตรค่ะ